สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเข้าโคกเข้าป่าอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ <laughs> อดบ่ล้นทนบ่ไหว ข่าวเขาว่าฝนสิตก สาวเจ้ยก็คิดหำฮ้อนนำ ย่านหาดอกเห็ดมันยังมี แล้วก็ย่านมันถืกฝน ย่านมันเปื่อยจังซี่ เพราะว่าฝนสิตกมื้อนี้ได้ จักสิแม่นบ่แม่นดอก ก็เลยว่าสิมาหาส่งท้ายอีหลีอีหลอ อีหลีอีหลออีกแล้วพี่น้อง จังว่าแหละ คนเคยเข้าโคกเข้าป่า มันก็อยู่บ่ได้ ถ้าคนรักเห็ดรักการเข้าป่าจะเข้าใจเนาะค่ะเนาะ ถึงบ่ได้มาหาโดยตัวเอง ได้เห็นได้ชมบรรยากาศนำวิดีโอนำคลิปจังซี่ เพิ่นก็ลุ้นระทึกไปนำได้ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ที่มีให้ช่องยายจาเมกากำลังไปได้สวยเลย เป็นกำลังใจให้ตากับยายในเด้อค่ะพี่น้อง พอเราได้ผ่านกฎไวๆ สิได้มีโฆษณาเข้า สิได้มีรายได้ไวๆ สาวเจ้ยก็เบิ่งก็อ่านคอมเมนต์ก็ลุ้นก็ดีใจนำยายหลายๆ อีหลีดีใจจากใจจริงเลย นั่นแหละอยากให้เราได้มีรายได้ ไป เดี๋ยวไปลุ้นไปเบิ่งกันเลยค่ะ มื้อนี้สิหมานปานใด สิหมานหรือบ่หมาน สิพ้อเห็ดเหี่ยว เห็ดเฒ่า เห็ดบาน เอาเบิดแหละ เพราะว่า โอ้ย คันมันเฒ่าก็อย่าเอาเถาะสาวเจ้ย เฒ่า คันดอกบานสาวเจ้ยก็สิปล่อยสปอร์ในดอกมัน โอ้ย ไอ้ปล่อยดอกมันทิ้ง ให้ปล่อย ให้เห็ดปล่อยสปอร์ แต่ว่าคันขามันแข็งก็สิเอาเนาะค่ะเนาะ จังซั่นแหละ คนหาเห็ด คนที่เคยบริโภคเห็ดจังซี่นะ พาม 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 เป็นจะไดอ้ายขี้โพนสวด
สวัสดีครับ เป็นจังซี่แหละพี่น้อง ยุงหลาย
มุนยุงหลายคือมดแดงหลาย
ยุง
ไป สิพาไปบูบุญต่อ เด้อพี่น้อง มาเบิ่งกกไม้กกไหล สุผู้สุคน มาหาเหยียบกระต้องแห้งเล่น อันเห็นเขาลงไอ้เพจ รวมพลคนรักเห็ด จะแม่นงามงามงาม ยังได้เก็บเห็ดปวกใหญ่เสยเลย เห็นแล้วก็เหลือใจสะอื้นสะอ้อนนำพระเจ้า ก็ได้แต่เหลือใจแหละ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใด ทางเฮา สภาพอากาศบ่คือกัน แล้วก็มันออกเป็นช่วงๆ รุ่นๆ คือกันเห็ด ขึ้นอยู่ที่ว่าผู้ใดตื่นเช้า ตื่นบ่เช้า สิไปทันบ่ทัน สาวเจ้ยก็ว่าพยายามมาแต่เช้าอยู่ใด ตี 5 ก็ยังบ่ทัน เห็นแต่ห้อย อ่ะ บ่ต้องจ่มหลาย ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้อง ทางไม่ได้โรยลึก เออ เออ มาสุดเลยบัดนี้ โอ้พี่น้องเออพาเด้งดึง นี่แหละ มัน เลยไปอันนี้ โอ้ไต่สุดแหละ อ่อนห่วยเฮาตอนนี้ ว่า โอ้ พี่น้องเอ้ยอยากสิบอกว่าโชคดี เจ็บเหี่ยว จอด รถบ่งขี่รถมาบ่งคูขาคูขาเบิ่งเอ้ยพี่น้องจ๋า ไอ้ขี้พ่นสวดมาเร็ว มาแสดงความยินดีมีพี่มีน้องมานำโอ้ยพี่น้องนี่ สาธุเด้อสาธุเด้อความมันนำพาเฮ้ยเห็ดไข่ค่ะพี่น้องมาเห็นบ่เห็นบ่ไอ้ขี้พ่นสวด
โอ้ยเฮ็ดดินซื่อๆ
เฮ้ยอย่าปากดี เดี๋ยวตบจุบ
ตัดแต่งสถานที่ไว้พี่น้อง
โอ้ยดอกนี่คือเหี่ยวดอกนี่เหี่ยวเก็บก่อน โอ้ย นั่น ขี่รถมาจมแปะจมแปะ เฮ้ย กษณะเบิ้งกะหอดกกใหม่ พี่มันสอนกันอยู่เด้อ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  เด้อ
เอาละเอาละ
อ่ะ ห่วย นี่หมานแล้วพี่น้อง
เอา เก็บเลยมาพี่น้องมาเก็บเห็ดไข่
จมอยู่บนหนึ่งบัดทีนี้ขี่รถมาอีกบนหนึ่ง จมแปดแปดแปดมาให้สูกให้หมาน บัดมาได้โผล่อีดี
นี่ ถือว่าโชคดีเด้นี่พี่น้องมาเจอแบบนี้
เป็นจังบุญจังคุณอีเจ้ย
ปกตินี่เห็นแต่ห้อยเขาเอาเด้นี่
นี่เบิ่งเบิ่งห่อนี่เป็นเสือ
เอาถมไว้ นี่
จังหวะ ว่าแล้วมันตก
หมู่เดียวกับพ่อปนเลยเหรอพี่น้องนี่
ต้องยังมี
นี่ครับ
จมอีกเด้อสิได้พ่อ
เอาลงกระตามันนี่พี่น้องหอดเฮือนมานอนนี่เนาะ
หอดไปยังสิบ่หอด มุนไปได้ก็หอดคือเก่าไปปล่อยเสือไว้อยู่ผ้าสวน เบย
ไปพี่น้องรุ่นกันต่อครับ เห็ดละโงกบานครับพี่น้อง เอาเก็บก่อนสาวเจยสิมาหยัด
เฮ้ย
ไม่หยัง
มาสิเก็บเอง
เนี่ย
จังสั่นว่ะ
จังสันวะ ก็เลยจะบ่ได้เก็บเห็ดน้ำเขาจักเถื่อ
โอ้ย อ้าวกษณะ
เอาเก็บสัน
บอดอกห่างๆให้เจ้าเก็บ
นั่น เอาหนึ่งเอาผู้ใดสิโอ้ย
โอ้ย นี่ละงกเหลือง
แต่อีตนเนาะ <laughs> ดอกนี้ผมได้เก็บแน่นอนล่ะพี่น้อง อยู่ห่างเติบอยู่สาวเจยบ่ได้มาญาติผมดอกมัน นี่ครับเห็ดขี้เถ้าสวยๆงามๆครับผม แม่นหยังพ่อเห็ดหยัง
มา
โอ้ยเห็ดไข่ เอาของมาฝาก
โอ้ ลอยอีกแล้ว
ร้อยว่าหันบ่ร้อยว่าได้เก็บ
เห็ดหลังแหล่หลังเขียว
ว่าแม่นเห็ดไข่นะ
บ่ตระกูลเดียวกันก็เห็ดไอ้แป้งนั่นแหละ
โอ้ ย
เก็บละแหละ
<laughs> เจออีกแล้วครับพี่น้อง นี่
เห็ดขี้เถ้า เห็ดละโงกขี้เถ้า โอ้ย
มันจะย่านแต่มีดไหม
ดินจะ เกณฑ์หรือบ่เกณฑ์ โอ้ ปกติสิออกเป็นหมู่เป็นเงาแล้วก็มันอันนี้แต่ว่าดินมันแห้งไก่สิได้เก็บรอบใหม่อีกแล้วแหละ ฝนตกมานี่ก็ได้เศร้าให้เพชรปล่อยเสือแล้วก็มาหารอบใหม่
อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าเศร้าอย่าว่า มันบอกคือ พอเห็ดไข่อีกแล้วนะ
อ๋อเห็ดขี้เถ้า เห็ดขี้เถ้านี่ล้างเอาสกอตใบคอยถู พอล้างออกแล้วนี่ขาวจั่ว
โอ้ยดอกบักใหญ่เลย
โอ้ยยาก โอ้นี่จะได้ อึ๊บ โอ้ยลกก็คือบ่ขึ้นไงขี้ดินไง
มันค่าเบามันดิ <laughs> สลับกันเก็บเอาพี่น้องจังบ่ได้เสียเปรียบกัน งามงาม
หน้าตาขี้ร้ายแต่รสชาติหวานมาก นี่นะดอกเขาคือกระด้างนี่นะให้เก็บ
โอ้ยใหญ่กว่าหูดังพุ่น หูดังคนใหญ่ปานนี้ติ
ขี้ด่างก่อนทอกระปั่น เอาเบิดเลยครับพี่น้องเฮ็ดได้ที่กินได้ ไปเรื่อยๆ เฮ็ดหน้าเหล่
แม่นหยังเฮ้ย
แต่น่าเสียดาย น่าสิให้มันตั้งอยู่สิเนาะ เฮ็ดขี้เถ้าเนี่ย
เป็นหยัง
พ่อแม่เราเขาเจอสิบ่เอาได้สิเอานี่
เห็ดขี้เถ้ายักษ์ ปื๊ด
สูนมือมัน
เฮ้ยเดี๋ยว
โดยความที่ดินมันแห้งแล้ง
ปา ด
นี่คนเข้ามา นี่ดีแท้ที่ยังอันนี้
โอ้ยดีแล้วที่เพิ่นบ่เอา ดอกมันเป็นจั่งใดมึงกันน่ะ
เบิ่งขาแข็งโป๊ก
ปื๊ดขานี่ซ้ำโอ้ยดอกกะแข็งดีพี่น้อง ซ้ำจานเลยดอกใส่หนากันน่ะ พ่วนน่ะโอ้ยย้อนแสงพี่น้อง
ผุนดอกหน่อยผุนดอก หน่อย
พุ่นครับดอกน้อยดอกลูก ไปเอาพุ่น นี่ครับ
เถินดอกหนึ่ง
ใจ
สองดอกนี่
โอ้พี่น้อง นั่นพี่น้องเห็นบ่
โอ้ยขี้ดินแข็ง ดอกเห็ดก็เริ่มเช้าแดด แต่ว่าแข็งแข็งเลย โอ้เห็ดเผิงเขาเพิ่น
ปานหั่งมิม เห็ดขี้เถ้าล้วนๆครับ
หน้าตาประหลาด แต่อร่อยมาก เม็ดผอกวะ
นะ อุ้ยอันนี้ของแท้
ไรเอาหอด หน่วยบักผอก
มันคือกันเนาะพี่น้อง
สี่หน่วย สี่หน่วยหาหน่วยหาดอกคุณนะพูนพูน หัก
ออกเป็นหมู่ครับ
มัน หักมันเหี่ยว มันเหี่ยวแล้วตัวนี้
เหี่ยวก็เอาคือเก่าได้คือเก่าครับ คุ้มล่างเอานี่ เก็บไปเรื่อยๆ
ละ
แม่นหยัง บ่ตกใจดอก
แล้วกำลังสิย้ายไป ป่าใหม่ พี่น้อง สิออกไปได้บ่บู กำลังเฮ็ดทาง ดำขี้ดินขวางไว้อยู่ เขาก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ มีหน้าที่เฮ็ด ในป่า เจริญแล้ว กำลังเฮ็ดทางบ้านแคดอนโคกบ้านแคดอน กำลังพัฒนา หนทางน้ำป่า เอาอีกแล้ว เด้งดึงเด้งดึงอีกแล้ว ป๊าดตอนนี้ ไปได้บ่น้อยอีพอกู อุ้ยเดี๋ยวต้องลงยาง โอ้เขากำลังสิถมไปเรื่อยๆเด้นี่ รถบดบ่ทันทำงานเดี๋ยวเขาสิลง ติดแอดแปดเลยพี่น้อง มา นี่แหละ โอ้เก โอ้ มา เหลือหูเหลือตาเขาหลังจากที่บุก
เอาล่ะครับ
หนทางจนว่าโอ้ยเสียวสลบ
ดอกที่สองของมือนี้ครับผม
เหลือ
แทงจั่วเลย แหนมนี่
เฮ็ดละโงก
แทงคักแทงแหน่แท้
ไอ้แรงๆแห้งๆจังสีแสบๆเลยนี่
แห้ง
แกงกะหวาน
มึงเบาจนเบาบ่มีอหย่างเลยจนแห้งจนเหี่ยวเบิด
แข็ง แข็ง
<laughs> นี่ครับผม ขอบคุณป้าตุ้ม
ตุ้ม ปะตุ่ม
ป้าตุ้มหรือป้าตุ่มนี่แหละถ้าเรียกชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเด้อ
แก้เมื่อยได้ดีเลย
นี่ครับเพิ่นส่งมาให้ลังบักใหญ่เลย ของแซ่บครับผลไม้แช่อิ่มผลไม้เชื่อมของจีนแต่ใดบุแซ่บครับผมพกติดตัวมานำ
แบ่งให้ตาโดย
แบ่งให้ยายเลิศ
ตา แบ่งให้ยายๆ
ครับ กินน้ำกัน
ให้ตาโดย2 เม็ดกับพ่อ <laughs> ความดันสิขึ้น
นี่ครับผมมึงอีกเทียขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆ
แสบแก้เมื่อย
ง่ายโคกมาแล้วพี่น้อง
เห็ดเพิ่งข้าวกีเห็ดเพิ่งข้าวกำ อันมันยาง จนเมือกก็สิได้พอกินพอแกงอยู่ค่ะพี่น้องเห็ดนี่ดอกนึง มันยางง่ายไปเรื่อยๆ
ดอกงามๆครับใหญ่มาหนองบัวเด้อพี่น้อง
หนองบัวลอย
หนองบัวครับผมจากแคดอนใหญ่มาหนองบัว อัปเดต กระต่ายพี่น้องมึงเรื่อยๆครับ นี่
เก็บไปเรื่อยๆ โอ้อันนี้เห็ด
โมแมนโมแมน
เห็ด
โอ้ย ยังอยู่ใกล้กันเนาะกับเห็ดจนขี้เถ้าแม่
เห็ดนมแมว
<laughs> เพื่ออยากให้ชั่วก็ต้องมึงไต่ดอกเด้อพี่น้อง
โอ้ยุงบินเขาดัง
นะ ถ้าผู้ใดมีประสบการณ์ทางหาเห็ดนี่ถ้า เพิ่นมึงไต่ดอกเพิ่นก็ฮู้จักเลยล่ะครับบ่เบื่อหรือบ่เบื่อ เห็ดเพิ่งตองมาแล้วโอ้ย
โอ้น่ะโอ้ ก็ยังว่ายุงบินเขาดัง
นี่ครับ
บ่มีให้ได้เล่มอยู่ตัว
อีกดอกหนึ่งเล่มไปเรื่อยๆครับ มันก็ออกอยู่แหละพี่น้องแต่ออกห่างๆ ขยันยางอดทนเมื่อยจักหน่อย
เบิ่งเพิ่นได้เห็ดละโงกเพิ่นว่าเห็ดละโงกกำลังออกแห้งๆเบิ่งที่ละเห็ดละโงกขาว
เอามึงกับตาเพิ่นพี่น้อง
โอ้
ปาด
ผู้งาม นี่บักนี่
มีทั้งบักเงี้ยว
บักเงี้ยวป่า
มีทั้งเห็ด
ของกิน
เพิ่นพ่อแกงแล้วนี่
หลังจากที่สื่นส้มเห็ดเพิ่นแล้ว
เพิ่นส้มเห็ดเพิ่นแล้วก็แนะนำกันล่ะครับ คนมาหาเห็ด
ปลานั่นปลานี่
ครับผมเพิ่นก็เว้าสู่กันฟังเฮาก็เว้าสู่เพิ่นฟังครับแนะนำกันไปป้านั่นป้านี่เห็ดออก นี่แหละครับความม่วนอีกอย่างหนึ่งของ
เห็ดผึ่งเหลืองเห็ดผึ่งหวาน
วิธีหาเห็ด
โอ้ย
วิถีหาเห็ดบ่ได้
ป้านว่าคุณ ดิดขาไหวเลย
เห็ดเพิงหยังเห็ดเพิงตอง
เห็ดผึ่งหวาน
นะ ทองเหลืองเนาะ
ทองเหลือง
โอเค
เพิ่นสิได้เห็นเรื่อยๆเพิ่นอยากเห็นเพิ่นแนะนำมา
ถ้าผักหลายเห็ดอันขี้เถ้าใหญ่มันจะมุน
อ๋อ เร็วจังสิว่าอันให้เอิ่นให้มาไวๆเพิ่นว่า มานี่มา
โอ้ย เห็ดดินเห็ดดินเห็ดดิน
การหาเห็ดเลย เห็ดไข่กระดุม การหาเห็ดนี่บ่ได้หาแต่เฮาสองคนในป่าใหญ่ เต็มอยู่คนหักแต่ บ่ทายซื่อๆมันไผมันมัน เห็ดไข่
ผู้ใดเพิ่นก็อยากกินเนาะเฮ็ดจั่งใดซั้น
ไข่กระดุม ดอกใหญ่ก็งาม เพิ่งหวานไปเลย เห็ดผึ่งเหลือง โอ้ลมปันลมหนาวเลยว่ะ
เห็ดเผิ่งตองครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง เอาเห็ดขี้เถ้า
โอ้เพิ่นเก็บเห็ดอันค่อยพอเห็ดไข่เอากระตาป้งไว้สิจ้ำกระตาได้บ่ล่ะใกล้เติบเป็น
เอา น่ะ นี่
จะเห็นจักดอก
ผมเห็นดอกหนึ่ง
ปูนค่อยเห็นดอกตูน
แต่ว่านั่นอีกดอกหนึ่งตุ่มๆน่ะผมสังเกตอยู่นั่น
เฮ้ย
ขาวๆนั่น ดอกตูม
โอ้ขาใหญ่ๆจังซี่ไผแหน่ ล้างออกขาวจั๊ว หน้าเกี้ย นี่เดี๋ยวสิหล่อนให้เบิ่งคนเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่งรับชมนะ ขอบคุณเด้อค่ะ สับใหม่ๆนำสับใหม่สับเก่า
นี่แหละครับ ยำกรุบกรุบหวานแซ่บ
ทำไปล้างให้แต่ขาวจั๊วเลย
นี่แหละครับเขาเอิ้นเงาะถอดรูปอีหลีพี่น้อง เห็นหน้าตาจังซี่นี่ความหวานความแซ่บนี่สุดยอดครับ นี่ จังซี่นี่แซ่บพี่น้อง
อุ้ยห่วยคมมีเลย หายกระตาล่ะ หมานอยู่นี่เห็ดไข่ เห็ดไข่กระดุม เห็นเนาะ
เห็นผมตาดีคือหยังนี่ มึงลักษณะแล้ว ฝนคือสิบ่ตกดอกพี่น้อง แดดแห้งแห้งบ่มีเข้าว่าฝนสิตกเลย แดด เฮ้ย มาเบิ่งอันนี้ อุ้ย ย่างมาดีๆแม่ ตกใจเบิด มาเบิ่งอันนี้จะเข้ากันน่ะ ปาด อันบ่บานนี่ติ อุ้ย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  เดี๋ยวรอสาวเจยมาเก็บก่อนครับพี่น้อง มาเบิ่ง
ย่างไก่ไปตั้งไก่สุด อุ้ยอีหยังวะ คือกระด้งแท้ คันบ่บานก็บ่เห็นเนาะ
เป็นยังวะ เห็นบ่บานก็เห็นคือเก่า
เหลื่อมตาเลยว่ะ
เหลี่ยมภาพอยู่มีดก็เป็นตาย้านพี่น้องถืกแดดก็ได้ นั่นนะครับมึงเอาในกระตาหมานคือเก่าครับ มันสิบ่หมานกับหมานคือเก่า
เอาไปที่บ่อยากอยู่
แต่หังหายากจักหน่อย เห็นอย่างน้อนี่เนาะ
บ่อื้อ นั่น อันนี้เบื่อ
เหี่ยว
อันนี้เบื่อ อันนี้บักอื้อเหี่ยว
อุ้ยเห็ดเผิงหวานตัวนี้พี่น้อง เห็ดบักอือ
ยางจมมาแปดแปดจมหางเฮ็ดละโงกขายไง
นี่ครับหงายท้องปางงางเลย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นมีคนเคลียร์เด้อพี่น้องเป็นห้อยมดห้อยอัน
กิ่งกือ
กิ่งกือกัด
นี่
กัดขา
ก็บอกเป็นขู่
นี่ครับเห็ดละโงกไงพี่น้องเห็ดละโงกขาว
เฮ็ดผึ่งหวาน เฮ็ดผึ่งหวาน นี่เด้อ เห็นบ่ วูนี่นะ
บ่เห็นดอกนี่นะ
เห็นเขาแนมเบิ่งเขากล่องเบิ่งว่าเจ้าของน่ะแนมตรงบ่
บ้า เออ
เดี๋ยวหงายเงือบซะเนาะ คุณน่าโชคหลายๆเนาะเฮ็ดจังซี่แหม่เฮ็ด
เอานี่ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวบักอื้อห่างๆ
มีหยังอีก มันอีหยัง อีหยัง
ทองคำ
ก็อู้ก้อนเดียวนะ
เออ ทองคำแท่ง นี่ ทองคำแท่งก้อนเดียว ก็บอกออกเป็นคู่ออกเป็นเบิ่งที่เขาเอาดีเนี่ยเนาะ มันก็เจ้านะเก็บเลี้ยงแถวหลับสาบอยู่ ไปสะอื่นสะอ่อน
โอ้อันนี้ก็เหลืองงามแต่ว่าเหลืองสม สุดยอด
โอ้ยนี่เด้ลูกเหล่งขึ้น โอ้ขีตาดักอู้แท่งดัก
หมันแต่ต่อเนาะ แตกไล่ง่าเลยพี่น้องเฮ็ดขี้เท่าดอกนี่
โอ้ยเบิ่งลูกเพิ่น ลูก
เอาไว้หันละใบไม้ปกไว้
บ่ใหญ่ดอก
นี่ สวยงาม ดินเฮ็ดขอแป้ง ปึ๊บ
หมดแดง ไปพอแล้วแหละ มีคนมาหาอยู่ สำนี้แหละค่ะพี่น้องสำหรับเก็บเห็ดมือนี้ มึน อดทนอีหลีจังใดพอแกง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อค่ะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจนำแล้วก็ฝากช่องคุณยายจะไม่กล้าผ้ามวนนำเด้อค่ะเด้อ ลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปเก็บเห็ดสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ
มื้ออื่นไปป่าใด
มื้ออื่นป่าเฮือน อีหลี บ่ได้รอตัว
ไปแล้วครับลาไปก่อนครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ทุกๆท่าน ได้มอบให้ กับผมทั้งสองคนและทีมงานครับ สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดลำลำรวยๆหมดหนี้หมดสินกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม